ไม่ได้ออกนานเลยทุกคน โอเคนะครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เข้ามาอยู่กับช่อง อาเวฟ Racing นะครับผมทุกคน วันนี้ก็คือเราจะทำการเอาน้องแดงจี๊ดของเรานะครับ หลังจากที่แบบว่า เราทำ53มานะครับแล้วเราไม่เคยได้ลอง test เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเอาน้องแดงจี๊ดของเราออกไป test กันดูนะครับ ว่ามันจะพอวิ่งได้ไหมนะครับทุกคน แต่ตอนนี้มันก็น่าจะเกิดปัญหาที่ว่า กำลังอัดมันรั่วนะครับ ทุกคนเพราะว่าผมทากาวไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ประกอบไม่ค่อยดีนะทุกคนนะเดี๋ยวผมไปให้ดูทรงรถก่อนว่ามันเป็นจังไหนนะครับ นี่ครับทรงตอนนี้ก็จะเป็นทรงแว้นเลยทุกคน ก็คือตอนนั้นเราทำ53มาใช่ไหมแล้วมันลูกติดนะครับ แล้วเราก็ได้ทำใหม่นะครับ ทุกคนแล้วเรายังไม่เคยลองขี่ดู ไม่เคยลองซัดดูเลย แต่ว่าตอนนี้มันก็มีปัญหาที่ว่า เราตั้งวาล์วชิดไปนะครับ ทุกคนวาล์วมันยันนะครับ ทุกคนไม่รู้ว่ามันจะอันนั้นขี่ได้ไหมนะครับ ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพา เอาไปลองกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคนเราไม่เคยได้ดูอาการเลยนะสภาพก็เห็นไหมไม่ค่อยได้ขี่เลยนะครับ ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราขอทำการไปเติมน้ำมันก่อนแล้วเราไปเจอกันที่ลองเลยแล้วกันที่ไม่มีคนนะครับ ทุกคนไป
เอ๊ะแรงจัดอ่ะกูเถอะวะ
โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราทำการเติมน้ำมันก่อนนะครับ เราก็ใช้น้ำมันแดงทั้งสองคันเลยนะทุกคนนะ เติม20พอครับเวลานี้แล้วทุกคนไม่รู้ว่ารถจะเยอะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าแล้วก็อีกอย่างสปริงบอลโคตรอ่อนเลยทุกคนมันแก๊กนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเสร็จเราค่อยกลับมาแก้นะครับ เพราะว่าเราจะไปติปอยู่ทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการมาที่ลองรถของเราแล้วครับรถก็อาจจะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นแบบเวลาเลิกงานนะครับ แต่ว่าแถวนี้ก็ไม่มีบ้านคนทุกคนก็ดูเอานะครับ จะเป็นแบบสวนผักสวนป่านะครับ ทุกคนแต่ว่าจะเป็นถนนนี่แหละ แต่เราไม่ค่อยได้มาถ่ายบ่อยหรอกนะครับ ทุกคนก็นานๆมาทีเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นทางเก่าแล้วนี่แหละทุกคนโอเคได้ดูทรงรถเต็มๆเห็นไหมเป็นไงเดี๋ยวแป๊บนึง ต้องทรงนี้ต้องทรงนี้นะครับทุกคนนี่ทรงเป็นไง ก็เป็นทรงแว้นนะครับแต่ก่อนทางนี้เรามาลงมันเป็น คลิปก่อนนะที่เรามาลงมันเป็นทรงเชงนะครับก็จะมีคลิปที่เราระเบิดท้ายไงทุกคนจำได้ไหมนั่นแหละเดี๋ยววันนี้เราก็ได้ทำการแบบว่าทำ53ใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าแบบมันจะพอวิ่งได้ไหมนะครับทุกคนเอามาขี่เฉยๆนะไม่ได้แบบมาแข่งกับเพื่อนนะครับแต่ผมไม่รู้เลยยังไม่เคยลองเลยว่าแบบมันขี่ได้ไหมหรือขี่ดียังไงทุกคนเพราะว่าทำ53มาก็แบบรู้สึกว่าน้ำมันมันบางไงทุกคนแล้วก็ มันแก๊กนะครับสปริงวาล์วมันอ่อนนะครับผมก็เลยแบบไม่ค่อยได้ลองเท่าไหร่นะครับก็ แบบแค่ขี่ไปโรงเรียนเฉยๆนะครับทุกคนก็ประมาณนั้นนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือสเต็ปเครื่องจะเป็น53ครับทุกคนสเตอร์ก็เหมือนเดิมนะครับมาดู สเตอร์ก็เป็น14เป็น13 26เหมือนเดิมนะครับทุกคนตั้งแต่ประมาณ1ปีแล้วยังไม่หมดเลยว่ะไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะเปลี่ยนเบอร์ไหนนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ไล่รถนะครับทุกคน ก็ประมาณนั้นทรงประมาณนั้นแหละทุกคนนะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการลองดูกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะทุกคนเดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อกันให้ฟังเสียงท่อกัน เสียงท่อก็แบบตอนประกอบใหม่ๆกำลังอัดโคตรดีเลยนะทุกคนตอนนี้กำลังอัดมันรั่วหมดแล้วนะเพราะว่าเราทากาวไม่ดีนะครับ กลัวเบิ่นไปเบิ่นมาคนด่าแท้วะ
วางไว้หลัง
เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาแฮ่เสียเวลานะครับผมทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยนะครับแต่ว่ารถโคตรเยอะว่ะทุกคนเราทำไงดีวะไม่จะได้ลองไหม
ได้
เดี๋ยวตัดไปตอนที่รถไม่มีแล้วกันไป ไม่ได้ออกนานว่ะทุกคน
โอ้รถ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 
เฮ้ย แม่งไม่กล้าออกเต็มมาทุกคนไม่ได้ขับนานเดี๋ยวมาลองกันใหม่นะครับ ไม่ค่อยกว่าถนนนะทุกคนเดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ ไม่กล้าออกเต็มเลยว่ะไม่ได้ขับนาน
แรงจัด
ทุกคน แม่ยังแรงเหมือนเดิมเลยว่ะ แต่ว่ามันเวลาขึ้นมันขึ้นช้ากว่าอาร์มยนต์นะครับทุกคนแล้วก็ มันอันนี้มากเลยทุกคนมันเครื่องมันแข็งมากเลยทุกคนไม่เชื่อลองฟังดูนะครับ แล้วก็รอบลงช้าด้วยทุกคน ทุกคนตะกวางล่องจังหรอบปะ อยากลองไหม ไม่อยากขับหรอ แม่งแต่ว่ายังแรงเหมือนเดิมเลยป่ะทุกคน มาแบบว่ารอบไปมาดีกว่าอาร์มยนต์นะผมว่านะ เพราะว่ามันแบบ ต้นได้ปลายได้ไงมันขึ้นเร็วกว่ากันนะทุกคน แต่ว่าออกทีเลยแม่งยางหลังไม่กรอบพื้นเลยว่ะทุกคนไม่เชื่อมาดูดิ
เจ๊ไม่พูดชิวไอ้เหี้ย
เย็ดแค่แม่งมันล้นหมดแล้วนะครับยางหลัง เราต้องได้ทำการเปลี่ยนแล้วทุกคนนะทุกคนใช่แต่ว่าตอนนี้เครื่องแก๊กมากเลยว่ะทุกคนเดี๋ยวลองอีกสักรอบไหมเพราะว่า กลัวเขาด่า
อีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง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 
ฮะ
รอบนึงรอบนึง
อีกรอบนึงเหรอ
เออเอา
เอ้ยกูรู้สึกว่านะมันบางเกินว่ะมันจะขี่ได้อยู่จีวะ
อ๋อ เฮ้ย แต่ลือ
เหี้ยแต่ว่ากลัวโคตรกลัวลูกเบรกเลยป่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้หัวฉีดเราใช้ 6J นะครับ มันบอกว่าไม่ได้ถอดโดนแล้วนี่แหละประมาณ 6J นะครับ แล้วเราก็เติมแบบ 995 ธรรมดานะทุกคน มันก็เลยบางนะทุกคน แล้วก็แก๊กด้วย โคตรกลัวลูกเบรกเลยว่ะ อีกรอบนึงไหมเรารอเข้าบ้านนะ มาโคตรดีว่ะทุกคนแต่ว่า คลัตช์เริ่มจะไปแล้วนะ ที่เราก็จะประมาณนี้นะทุกคนโอ้ยเฮียโคตรน่ากลัวเลยตอนออกตัวนะทุกคน ยางหลังก็จะหมดแล้ว ไอ้สัตว์ แล้วก็ยางมัน พูดอะไรวะ
ไม่รู้ว่า
แล้วยางมันก็เล็กด้วยนะทุกคนมันไม่เกาะถนนเลยนะครับ ออกตัวทีโคตรน่ากลัวเลย เอาวะเอาวะเอาไหมตามไหม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
พูดเล่นนะครับพูดเล่นนี่แหละทุกคนก็การออกตัวก็จะประมาณนี้นะครับอาจจะไม่โดดดีเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ใช่อาร์มย่นไงทุกคนเราทำการเปลี่ยน เป็นอาร์มเท่าเดิมแล้วนะครับมันก็เลยได้ประมาณนี้นะครับทุกคนสเตอร์ก็ค่อนข้างที่จะกินอยู่นะค่อนข้างที่จะยาวอยู่นะครับทุกคน13 26นะครับกำลังเครื่องไม่ถึงด้วยไงเราไม่ค่อยได้ไล่นะครับก็น่าจะได้ประมาณนี้นะทุกคนคอท่อก็เล็กๆเองนะเพราะว่าเราเฮ้ยท่อสีรุดด้วยไอ้เหี้ย ดูทุกคนท่อจะหลุดออกมาเชว่ะกูขันไม่แน่นหรือเปล่าวะเนี่ยทุกคน นั่นแหละทุกคนก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ53ของเราเดี๋ยว มันแบกทรงรถหนักด้วยนะครับแต่ว่ารถหนักยางเล็กไงทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะครับช่วงล่างก็โอเคอยู่นะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ น้องแดงจี๊ดนะครับทุกคนโอ้ไอสัตว์ ก็ยังจี๊ดเหมือนเดิมนะทุกคนแดงจี๊ดก็ยังจี๊ดเหมือนเดิมนะก็อย่าลืมนะครับทุกคนมาที่15นี้นะครับเรามีทริปนะครับทุกคนเดี๋ยว น่าจะเอาไป2คันเลยนะครับถ้าพร้อมนะทุกคนเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับเพราะว่ามีโฮตอนนี้มันก็ยังแบบสะดุดสะดุดอยู่เลยแล้วเราก็ต้องทำการไปไล่ไปนะครับทุกคนโอเคทุกคนสำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เลยฝากติดตามคลิปใหม่ของผมนะครับว่าผมจะเอาคันไหนออกไปเซตหรือว่าผมจะเอาคันไหนออกไปทำอะไรนะครับทุกคนหรือว่าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็เม้นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากติดตามด้วยน้องแดงจี๊ดไป